안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงยอดสตรีมนะครับ ยอดสตรีมเปิดตัวสำหรับ female group ที่สูงที่สุดใน Spotify Weekly Chart ประจำปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับ หรือว่า Biggest Song Stream Debuts Female Groups on Spotify Global Weekly สองพันยี่สิบสอง นั่นเอง เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าใน สิบ อันดับนี้จะมีเพลงไหนจากศิลปินท่านไหนศิลปินวงไหนกันบ้างนะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่าสำหรับอันดับแรกนะครับ อันดับที่ สิบ ได้แก่เพลง Talk That Talk นะครับจากสาวๆ Twice ในอัลบั้ม Between One and Two นั่นเอง เป็นอีกหนึ่งเพลงของ Twice นะครับที่ปังมากๆเลย ปังทั้งในบ้านแล้วก็ปังทั้งฝั่งอินเตอร์กันเลยทีเดียว ยอดสตรีมของ Talk That Talk นะครับอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดศูนย์สี่ ล้านนะครับ ใครชอบเพลงนี้ใครชอบ Twice มาร่วมแสดงความยินดีให้กับ Twice กับ Talk That Talk กันเลยนะครับ อันดับต่อไปอันดับที่ เก้า ได้แก่เพลงใหม่ล่าสุดของเด็กๆ New Jeans นะครับ นั่นก็คือ Ditto นั่นเอง Ditto นะครับกับยอดสตรีมทั้งหมดอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า ล้านมาเป็นอันดับที่ เก้า กันเลยทีเดียวนะครับ เพลงเพิ่งปล่อยมาไม่ได้กี่วัน แต่ว่าความปังใน Spotify เนี่ยก็คือเปิดตัวมาปุ๊บปังปั๊บเลยจริงๆ มากันต่อเลยนะครับสำหรับอันดับต่อไปบอกเลยว่านี่คือเรื่องราวของความปังของเกิร์ลกรุ๊ปวงนี้มากๆเลย เพราะว่าตั้งแต่อันดับที่ แปด เป็นต้นไปจนถึงอันดับที่ หนึ่งนั้นเนี่ยให้ทุกคนได้ตื่นเต้นกันเลยนะครับขนมาทุกเพลงตั้งแต่เพลง title หลักมาจนถึงเพลง B-side ในอัลบั้มกันเลยทีเดียวนั่นก็คือ Blackpink นั่นเองนะครับกับอันดับที่ แปด ในเพลง Ready For Love มียอดสตรีมทั้งหมดอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเก้า ล้านสตรีมอันดับต่อไปอันดับที่ เจ็ด นะครับได้แก่เพลง Tally กับยอดสตรีมทั้งหมดอยู่ที่ สิบสามจุดห้า ล้านสตรีม อันดับที่ หก นะครับก็ยังเป็นของ Blackpink เช่นเคยกับ Yeah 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 นะครับเพลงที่หลายๆคนชื่นชอบอยู่ในอันดับที่ หก เลยกับยอดสตรีมทั้งหมดอยู่ที่ สิบสี่จุดสอง ล้านสตรีม อันดับที่ ห้า นะครับได้แก่เพลง The Happiest Girl เพลงช้าซึ้งๆ ความหมายดีๆ ที่หลายๆ คนชื่นชอบเช่นเดียวกันนะครับ โดยเฉพาะ Blink เนี่ยอยากเห็นสาวๆร้องเพลงนี้สดๆ กันมากๆ อยู่ในอันดับที่ ห้า กันเลยนะครับ กับยอดสตรีม สิบห้าจุดสอง ล้านสตรีม อันดับที่ สี่ ยังเป็นของ Blackpink กับเพลง Hard to Love นะครับ อยู่ในอันดับที่ สี่ กับยอดสตรีม สิบหกจุดสอง ล้านสตรีม อันดับต่อไป Top สาม นะครับก็ยังเป็นของ Blackpink เช่นเดียวกันกับยอดสตรีมทั้งหมด สิบเก้าจุดแปด ล้านในเพลง Typa Girl นะครับ เพลงที่หลายๆคนบอกว่านี่คืออีกหนึ่งเพลง B-side ที่ปังมากๆของ Blackpink และอันดับต่อไปอันดับที่ สอง นะครับคือเพลง Shut Down เพลง title หลักของอัลบั้ม Born Pink นะครับมียอดสตรีมอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดหนึ่ง ล้าน title หลักเนี่ยก็ปังมากๆเลยนะครับแต่ว่าอันดับที่ หนึ่งนั้นเนี่ยเป็นเพลง Pink Venom นะครับเป็นของ Pink Venom พิษรักสีชมพูที่ปังมากๆ คว้าอันดับที่ หนึ่ง ไปเลยกับยอดสตรีมทั้งหมดอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดสอง ล้านสตรีมคว้าอันดับที่ หนึ่ง มาได้เลยนะครับและทั้งหมดนี้ก็คือ สิบ อันดับเพลงจากเกิร์ลกรุ๊ปที่มียอดเปิดตัวที่ปังมากๆ บน Global Spotify Weekly Chart ประจำปี สอง พันยี่สิบสอง นี้นะครับ อันดับที่ หนึ่ง Pink Venom อันดับที่ สอง Shut Down อันดับที่ สาม Typa Girl อันดับที่ สี่ Hard to Love อันดับที่ ห้า The Happiest Girl แล้วก็อันดับที่ หก Yeah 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 อันดับที่ เจ็ด Tally อันดับที่ แปด Ready For Love ตั้งแต่อันดับที่ หนึ่ง ถึงอันดับที่ แปด เป็นของ Blackpink นะครับ แล้วก็อันดับที่ เก้า ได้แก่ New Jeans จาก Ditto แล้วก็อันดับสุดท้ายอันดับที่ สิบ Talk That Talk จากสาวๆ Twice นั่นเองนะครับ ใครชื่นชอบเพลงไหนกันบ้างมาคอมเมนต์บอกกันได้แล้วก็ร่วมแสดงความยินดีให้กับทั้ง สิบ อันดับ สิบ เพลงนี้กันนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง